หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าว มีลุ้นคว้าตัวสตาร์ดังทั้งสองรายมาร่วมทัพซัมเมอร์นี้ สกายสปอร์ตและฟุตบอลอินไซเดอร์ตีข่าวหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีลุ้นที่จะได้กาบี กองกลางทีมชาติสเปนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา และรูเบนเนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของวูแฮมตันมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นที่เชื่อกันว่าเยอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังมองหากองกลางคนใหม่ เพราะอเล็กออกเหลแชมเบอร์เลนกับนาบีเกอิตากำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ และตามรายงานล่าสุดระบุว่าคล็อปมองไปที่เนเวสกับกาบี ทั้งนี้ในรายของกาบีนั้น บาร์เซโลนาไม่สามารถลงทะเบียนในฐานะผู้เล่นของทีมชุดใหญ่ได้ เพราะสัญญาฉบับใหม่ที่แข้งวัย สิบแปด ปีเซ็นไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาทำให้บาร์ซ่าเจอปัญหาค่าจ้างทะลุเพดาน ดังนั้นนักเตะจึงต้องไปลงทะเบียนในฐานะนักเตะทีมเยาวชน และสัญญาจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ทำให้หงส์แดงมีโอกาสได้ตัวเขาแบบฟรีๆเลย แต่บาร์ซ่าก็ได้ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วอยู่ในระหว่างรอผล ซึ่งหงส์แดงก็จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังกลายเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะได้รูเบนเนเวสด้วยโดยดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี พร้อมเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ย้ายสู่สโมสรที่ใหญ่ขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ และตามรายงานระบุว่าหงส์แดงมีโอกาสที่ดีกว่าบาร์เซโลนาที่กำลังเจอปัญหาเรื่องการเงินอยู่ในเวลานี้